วิธีการใช้ยาหยอดตา ล้างมือให้สะอาด เปิดฝาครอบขวดยาออก วางบนพื้นราบที่สะอาดโดยให้ฝาหงายขึ้น ไม่วางฝาคว่ำบนพื้น นอนหงายหรือนั่งเงยหน้าขึ้น ใช้มือข้างที่ถนัดถือขวดยา และใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือของมืออีกข้าง ดึงเปลือกตาล่างลงมาให้เป็นกระพุ้ง และเหลือบตาขึ้นด้านบน หยอดยาหนึ่งหยดลงในกระพุ้งของเปลือกตาล่าง โดยระวังไม่ให้ปลายหลอดสัมผัสกับตา ขนตา เปลือกตา มือ หรือสิ่งใดๆ ปล่อยมือจากการดึงเปลือกตาล่างและหลับตาเบาๆเป็นเวลา 1-3 นาที จากนั้นปิดฝาขวดยาให้สนิท คำแนะนำเพิ่มเติม หากต้องการใช้ยาหยอดตา2ชนิดขึ้นไป ควรเว้นระยะห่างในการหยอดยาแต่ละชนิดประมาณ 5-10 นาที ถ้ายาอีกชนิดเป็นยาป้ายตา ให้ใช้ยาหยอดตาก่อน และรอประมาณ 10 นาทีจึงใช้ยาป้ายตา ห้ามใช้ยาหยอดตาร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจทำให้ติดโรคได้ ยาอาจทำให้ตาพร่า แสบตาหรือเคืองตาหลังจากหยอดตาได้ ดังนั้น ไม่ควรขับรถหรือทำงานที่เสี่ยงต่ออันตรายจนกว่าตาจะมองเห็นชัดเจนตามปกติ ผู้ใช้เลนส์สัมผัสควรถอดเลนส์สัมผัสออกก่อนใช้ยาหยอดตา ยาหยอดตามีอายุการใช้งาน 1 เดือนหลังเปิดใช้ครั้งแรก ถ้ามียาเหลือให้ทิ้งไป